ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะลงให้เป็นสูตรหลักหน่วยบนค่ะ หลักหน่วยบน 8 งวดลงให้ใหม่ในงวดนี้ สูตรการคำนวณใช้หลักหมื่นบวก 10 หน้าครั้งที่ 1 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 0 บวก 3 บวก 2 บวก 4 นะคะ สถิติ 8 งวดไปดูกันเลยค่ะ เริ่มงวดแรกนะที่ออก 501 272 2 ตัวล่างออก 18 นะคะ ใช้หลักหมื่นบวก 10 หน้าครั้งที่ 1 ในงวดนี้คือ 0 บวก 0 0 บวก 0 ได้ 0 ค่ะนำ 0 มาบวกเลขคงที่ 0 3 2 4 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 4 ได้ 9 เลขเด่น 0 3 5 9 นะคะ ผลการออกรางวัลค่ะ 3 ตัวบนออก 5 7 9 หลักหน่วยเข้าเลข 9 ค่ะ ต่อไปนะคะใช้8บวก4 8บวก4ได้ 12 นำ 2 มาบวก 2บวก0ได้ 2 2บวก3ได้ 5 5บวก2ได้ 7 7บวก4ได้ 11 ใส่ 1 ค่ะ เลขเด่น 2 5 7 1 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 9 7 2 หน่วยบนเข้าเลข 2 ต่อไปใช้9บวก2 9บวก2ได้ 11 นำ 1 มาบวก 1บวก0ได้ 1 1บวก3ได้ 4 4บวก2ได้ 6 6บวก4ได้ 10 ใส่ 0 นะคะ เลขเด่น 1 4 6 0 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 8 6 1 ค่ะ หน่วยบนเข้าเลข 1 ต่อไปใช้9บวก5 9บวก5ได้ 14 นำ 4 มาบวก 4บวก0ได้ 4 4บวก3ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก4ได้ 13 ใส่ 3 ค่ะ 4 7 9 3 นะคะ เลขเด่น ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 5 1 7 หลักหน่วยบนเข้าเลข 7 ต่อไปใช้1บวก9 1บวก9ได้ 10 ค่ะ นำ 0 มาบวก 0บวก0ได้ 0 0บวก3ได้ 3 3บวก2ได้ 5 5บวก4ได้ 9 ค่ะ เลขเด่น 0 3 5 9 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 7 2 5 นะคะ หน่วยบนเข้าเลข 5 ต่อไปใช้5บวก7ค่ะ5บวก7ได้12นำ2มาบวก2บวก0ได้2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7 7บวก4ได้11ใส่1เลขเด่น2 5 7 1ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก2 6 1ค่ะหลัก หน่วยบนนะเข้าเลข1ต่อไปใช้1บวก0 1บวก0ได้1ค่ะนำ1มาบวก1บวก0ได้1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6 6บวก4ได้10ใส่0เลขเด่น1 4 6 0ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก750นะคะหน่วยบนเข้าเลข0ค่ะ งวดก่อนหน้านี้ลืมวงนะหลักหน่วยบนเข้าเลข1ต่อไปนะคะ ใช้4บวก2 4บวก2ได้6ค่ะนำ6มาบวก6บวก0ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2ได้11ใส่1 1บวก4ได้5ค่ะเลขเด่น6 9 1 5ผลการออกรางวัลนะคะ3ตัวบนออก4 7 5หลักหน่วยบนเข้าที่เลข5ค่ะ เนี่ยค่ะสถิติย้อนหลังทั้งหมดนะคะ ทีนี้นะคะจะมาดูการคำนวณสูตรนี้ในงวดวันที่16กันยายน2564ค่ะหลักหมื่นคือเลข1 10หน้าครั้งที่1คือเลข7นะคะ1บวก7ได้8นำ8มาบวกเลขคงที่0 3 2 4 8บวก0ได้8 8บวก3ได้11ใส่1 1บวก2ได้3 3บวก4ได้7ค่ะ8 1 3 7นะคะหลักหน่วยบนงวดนี้ที่คำนวณได้ ใครชอบเลขไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ